ไปเฮาแปลงให้มันได้ลงทีเดียว มาจากนั้น บ้านเจ้าบ่
แม่นส่วนหลายบ่มีอันน้ำบาดาล
เออ
มีแต่
บาย
สร้างแบบนี้แหละแล้วใช้ท่อ
บาย
เอาใส่ท่อแล้วเอาลายปุ่มลง
ได้ง่อยเทิงบางคน
อืม
บางคนก็ใช้ไดโวไดจรวด ปุ่มลง
อืม
บางคนก็ ง่อยเทิง
อืมอืมมันทางน้ำบ่ได้บ่
เองตายเลย
ได้อยู่
ให้ ให้เป็น
น้ำก็บ่ได้ลึกเด้
อืม
สี่เมตรห้าเมตร
เห็นน้ำด้วยติ ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ปัจจุบันสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะครับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึงพบพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชัยใจกันดอยพี่น้องเนาะอีกคือเก่าคือเดิม V สอง เนาะเพียงเนาะ กลับมาสู่ทางบ้านทางเรือนของน้องดาวพี่น้องเลย อ่าพอดีทางพ่อน้องไม้เพิ่นมาลุยต่ออีกบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะจังไดก็มาเบิ่งมาชมกันพี่น้องเลย ฮะ สบายดีอีกเทื่อนึง โดยอ่าสบายดีเด้อ มาอีกแด่เนาะ กินข้าวอ่ามีแห้งคักแน่แล้ว มาลุยต่อ ค่อยแปลงไป อืม ห้องห้องเจ้า ห้องเจ้านี่ยังใครกลัวบางเขาคุดน้ำหันได้ตามข่อยเบิ่งสังเกตเบิ่งดินนี่ ห้องเขาน้องดานี่ป๊อ แดงนั่นเนี่ย
ได้เลิกแล้วบ่เลิกแล้วบ่
ฮะ
เลิกสำได้แล้ว
บ่ยังไม่ได้เลิกจำของเจ้าครับของเนี้ยเพื่อเขาขุดไปทางยาวเด้ เขาขุดไปทางยาว อืม ใจเย็นบ่ได้เอามื้อนี้กับมื้ออื่น นะครับ
คือโทรเปง
เออ เอาแปลงไปนำ
บ่ได้ตอนนี้
อันนี้มันได้ลงไปเอาแปลงให้มันได้ลงทีเดียว มาจากนั้น น้องไม้อยู่เพื่อนบ่น้องไม้
อืม
อ๋อ ฮู้ยัง
คือว่าปัดไว้แท้
<laughs>
มือตัวเองเขากด
ดินแบบนี้นี่ ดินแห่แบบนี้นี่สมมุติว่า เฮาสิเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดห้องน้ำนี่แบบบ่ซื้อหลายท่อก็ได้เนาะพอลงมาเนาะ
นี่
ซื้อซื้อใส่แต่ทางเทิงมันน่ะพอท่อเนาะ
นี่
ทางทางลุ่มนะเฮาขุดให้มันนั่นขุดน้อยกว่าท่อนะ ขุดลงเลิกไปแต่
แต่ว่ามันบ่เจือนเนาะ
บ่เจื้อนดอกดินอันนี้ตามข่อยเบิ่ง
หลายปีไป
หลายปีติมันอยู่มันอยู่กับน้ำตลอดติ
มันบวมมันก็โยก
<laughs> มันอยู่กับน้ำตลอดโดดโยเนาะ
น้ำตลอดอยู่
ซึมแซะอยู่ตลอด
แต่เล็กก็ยังเปื่อย แต่เล็กก็ยังขี้สนิมกิน
แต่เด็ก <laughs> มันแข็งเด็กจำได้ดิ
อืม ดินคือกันนะ บวมไม่หมักว่า
บาดเอาลงก็จนเท่าข่อยมาพุ่นได้จังเอาลง
เราว่าแล้วแต่เอา
อืม มันช่วยกันเอาลงได้ มันเฮาสิเฮ็ดหน่อยคนบ่ได้ เพราะว่าใช้เชือกโยนลงเด้ เฮาบ่ได้ลงคุ้มได้ขุดแบบนี้
ไม้นี่ก็ ไม้นี่พี่นะ ค่อยเพื่อได้เพื่อท่อได้
อืม
เพื่อพี่ได้เพื่อ
อืม
หรือว่าทำนี้ก็ได้มั้ย
เพื่อชำนั้นแหละมันพอดี สำไม้ด้วยเลย เพื่อให้มันได้นั่นเอาลงไปแล้วก็แปลงตีนมันให้มันเพียง เวลานั้นมันลงง่าย เพราะเฮาบ่ได้ลงไปอยู่พื้นเด้เฮาเฮาวางลงวางลงแหละเต็งกันขึ้นมาเลย อืม
ได้แล้วทำนี้ก็เนาะ
แม่น ได้อยู่ดอกวนๆไปให้มันเป็นบงคักๆเหมือนกัน
วนไปนะ
<coughs> ใช้ดอกเข็มจกก้ามอยู่ เข็มจกมัน เข้าท่าอยู่ได้เข็มจกมันเจ้า จกละงานนี่สุขุดนี่เบี้ยวเราได้ดินเฮน
ของใครบ่คือดิ คือโจบ่ได้อันน้อย
ครับ
เอามาแต่ไทย
บ่ ของไทยตัวนี่ <laughs> ของไทยตัวจะพ่อจังว่าของไผก็บ่คืออันนี้เนาะ ฮะ เจ็บมันเจ้าจะลงดื่มนะจังหน่อยบ่ได้ให้น้องดาวไปเชื่องไว้ได้น้องดาวเนาะ <laughs> อย่าลงดื่ม <laughs> ของไทยนี่
พอแล้วก็มันทนอะไรนะ
เนาะ
ครับเลย
อืม
ดิม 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 ดิมดิม
เพิ่งไปทับตีนตัวเองได้ติมติมอยู่ฮะ
ติด
อืม
นะ
ยายใช้แถวใกล้ๆนี่แหละบ่ได้ยันบ่มีดินถมคือพอจะบ่ เอาไปไกลโลดบ่มีดินฉะถมนะ
เอาไปเรื่อยๆนะ เอาอ้อมไป
พวกเขาพูดอันแถวอัน อ่าบ้านส่งบ้านหยังเฮงกะเต็กได้
อืม
เขาขุดก็เอาท่อนี่ลงคือกันนะ สิบเจ็ดสิบแปดเมตร สามเมตรก็มี
นี่เหรอ
อ่า เขาขุดลงไปนะ
ลงไป เลี้ยวลงไปจนจนเห็นคน
ได้ใส่ ใส่ ใส่อันนั้นอิ่วขึ้นแน่อันทางอัน
มกลอกมกลอกเลย
อ่า อิ่วปั่นขึ้นโอ้ ท่อน
ขนาดมุ่งเจ็ดเมตรก็ยังเลี้ยวลงไปก็ยัง
แม่ยังเลิกได้เนาะ
เลิกเลยได้ใช้ใบไม้
ไปเชิญว่าเป็นชาวเม็ดคือเขาเพราะว่าแถวแถวนั้นมันนั่น
ใบไม้
มันทาง ทางบ่ได้เด้พอน้องไม้แถวนั้นมันเจาะน้ำบ่ได้เด้มันมันบ่มีดินดินแข็งเด้มันเป็นทรายเบิดเลยเด้ มันบ่มีดินกันเจือนหั้นนะ
คันคัน
เวลาเขาเขาถอดเสียมขึ้นมาได้มันสิยุ่มเลยดินทางพุ่นน่ะ
ใส่ท่อลงไปนำเลยเนาะ
ใส่ลงไปก็บ่ได้
เออคันก็ว่าพื้นคันขุด ขุดแบบนี้เขา
อ่า
คักเลยได้
คำคำคำขุดนี่เขามีแต่ขุดเอาแล้วเขาก็เอาท่อลง แถวนั้นน่ะใส่น้ำน่ะ
บ้านเฮาคือกัน นี่คือสิเฮ็ดแบบนี้แหละแล้วเอาท่อนั้นลง
อืม แถวบ้านเจ้าบ่
แม่ส่วนหลายบ่มีอันน้ำบาดาล
เออ
มีแต่
บาย
สร้างแบบนี้แหละแล้วใช้ท่อ
บายบาย
เอาใส่ท่อแล้วเอาลายปุ่มลง
ไดง้อยเทิงบางคน
อืม
บางคนก็ใช้ไดโวไดจรวด ปุ่มลง
อืม
บางคนก็ ง้อยเทิง
อืมอืมมันทางน้ำบ่ได้บ่
เองตายเลย
ได้
ให้ ให้เป็น
น้ำก็บ่ได้ลึกเด้
อืม
สี่เมตรห้าเมตร
ให้
เห็นน้ำด้วยติ
กินโลดนะ
อืม
พามาเป็นเห็ดหวก วิ่งไปมาเกินมาไป
เป็นได้แซ่บบ่ปิ้งไก่เชนู
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ติ จะว่าท่านได้กินบ่จักกินแต่ปลาทูผมจัก ฮะ
ปีนั่นแหละประตูมัน
เบิดแล้วบ่
หัวหน้าว่าแม่นบ่ไก่
ฮะ
ไก่คือตีน มันไก่ตอก
<laughs> จังว่านะไก่อยู่ปิ้ง
มันไก่ตอกไก่ตีนน้อยว่ะ
ปิ้งไก่เชนูนะ
เออเราซื้อตัว ไก่ตอกไก่ตอก มันไก่มันบ่คือไก่เฮาเลยเนาะบ่ตีนมันน้อยเนาะ
อืม
ไก่
มันบ่คือไก่พันธุ์เด้ตีนใหญ่ ไก่บ้านนะ
ไก่ป่าบ่คันไก่ป่าตีนมันบ่แดงบาดนี้ตีเออตีนมันบ่ดำ
แถว อืม แถวแถวอันตลาดเชนูน่ะมีแต่นั่นนะ
มีครบหมดแล้วไก่ขับปิ้งกะหายไก่ครัว
อืม ไก่พันธุ์เขาบ่ได้ขายได้แถวนั้นน่ะ เขาบ่ได้ให้ขายได้ไก่พันธุ์ทำขายก็เขาปรับโลดเลยเขาใหม่ได้ เขตนั่นเขาให้ขายแต่ไก่ไก่ล้านอย่างเดียว
ไก่เลี้ยงเนาะไก่
ไก่ธรรมชาติอย่างเดียว
ว้าว
ถ้าเราบ่ใส่ท่อก็บ่เจือน
หลายปี พ่อน้องไม้ปะ มันอยู่น้ำเด้ มันสิเจือนหลายปีคำล่ามปีนี่บ่เจือน
หลายปีแล้ว เชื่อ
อ่า ตอนนั้นแบบเดียวกับพ่อโบมน้ำไปนะมันก็สิคอยเจือนเข้าไปแต่ปีเดียวสองปีนี่บ่เจือน
เชื่อต้องถึงพูดนะ
เฮิงพุ่น
ย้วยออกเล็กน้อยแล้วตก
อืม มันสิโตโตดินโตมันเป็นดินนี่มันสิเปื่อย
เออเออให้มันได้แล้วก็ พูดลง เออ เอาเอาว่า
ลุงแก้วเราว่าชุมเฮาสิเอาลงแบบไรถ้าเอาลงให้เราเบิ่งเด้อเรายังบ่เคยเห็นเฮ็ดแบบนี้เราอะ <laughs>
ขอลงเอาลงสร้างเลย ทั้งหลายท่อแล้ว
เอาน้ำสั่งเฮงไล่ท่อได้เนาะ
สิบท่อ ใส่เสื้อกันแล้ว
มีแต่เสื้อกันนะลง
ใส่เสื้อใส่บักลอกแล้วขนาดมันเลิก
อืมถ้ามันเลิกก็ใส่มังดอกแม่แม่
แบบแบบดึงเอานะแบบดึงชักลง
อันนี้เคยเคยลงอยู่อัน
อันนี้ตื้นอันนี้
อืม มันตื่น
ไป
ตื้น
ไป ไป ไป
หมอนิวบ่อยากมานำบ่หมอนิวนะ นอน เออ เจ้าเฮ็ดหยังทางนั้น เขามุงหลังคาบ่ เออเสียงบึ้นๆแท้มุงหลังคากะ ซ้ำเก่าหั้นแหละลมที่ว่า ว่าแต่มันสิบ่ลม ซ้ำเก่าตอนเช้ากับตอนแลงกะ ค่ำได้แห่งลมแต่เก่าเนาะ แถวเลินเพื่อนเจ้าก็เป็นดินแห่แบบนี้บ่พอลงมา
คือกันดินแห่
ดินแห่แน่แถวนั้นกันเนาะ
แม่
เออ
เนี่ย
ดอดนั้นอันตรายดินแห่
บ่
ขุดเขาเพื่อนเขาขุดเขาเพราะ ขุดจนบ่อยากลง
บ่
แต่มีขี้ดินแน่
นี่แหละ
เอาเสียมมาขุด
อืม
เอาเสียมตุก
เสียมเลยนะ
เสียมเล็ก
เอาแว่สิเสียลง
ใครอยู่มันเป็นยามนี่กับยามพ้นนี่แฮง ทั้งเทื่อขุดมานี่ตอนมื้ออื่นเลยตักน้ำออกอีก
อืม
ฝนตกเลย แล้วคอยเฮ็ดห้องน้ำให้เขาเจ้าอยู่บ้านคอย
พอดียามฝนเด้เฮ็ดได้บ่
อันใด
บ่น่าเต็ม
มันบ่เต็ม
อยู่เอาได้บ่เต็มเต็มได้
ฮะ
บ่ตกลิ้น
เอาเฮาอัดไว้อยู่เนาะ
อัดบ่ซะ
อัดได้ฝามันก็ซื้อมาอยู่
เอาบ่อัด
<laughs> อัดไว้อันแล้ว
อืม
ถ้ามันมันลายเฮาก็ตักออกของแนวบ่ได้จิกปูนเด้ตัวนี้น่ะ
อืม
มันลายก็แม่นตักออกปูนเฮาเรียงลงไปนี่ก็บ่ได้ให้จิกปูน
มันหลายหลายดูออกเนาะ
มันเป็นอ่า มันเป็นแบบว่าคำมันยามแล้งให้มันซึมออกเลยนะ
ถ้ามันหลายหลายก็บอกผู้เฒ่าบ่เอาไปหดฟัก
เฮ็ด <laughs>
ใครมีคนเท่าเท่า
<laughs> มีแต่อันอ่าคำว่านั่นก็มันหลายเขาก็ตักออกซิดออกไปน้ำมันบ่พอสิหลายดอกน้ำน้ำอยู่บ่แบบนี้นะมีแต่เฮาเฮ็ดนั่นนะ
อืม มันซึมเนาะ
แน่นมันซึมเฮ็ดเฮ็ดแบบซึมไปเลยคือน้ำเพื่อนข่อยแห้งนั่นแหละจากน้ำอาบน้ำซักขอกซักเครื่อง
บ่เต็มจะเครื่องเลย
บ่สามท่อนด้วยกันนะข่อยเอาลงไปกะ
ยังคือเก่าบ่
ยังบ่ได้เต็ม
น้ำน้ำมันนะบ่เต็ม
บ่เต็มนะจากได้บ่หลายปีอะดิหาก็ได้เจ็ดปีแปดปีเลย
จักปี อ๋อตั้งหลายปี
ข่อยเฮ็ดน่ะ
ทำอะไรดูถูกหู
เจ็ดแปดปี
เออคำว่ามันนั่นก็เฮาก็ตักอ๋อเฮาบ่ได้จิกเด้ฝามัน
ถ้าพุทธเพิ่นเมื่อบ่กินนี่
ผูกไปมุงนังคาน้ำเขาเจ้าไปมุงน้ำนังคาน้ำเพิ่นช่วยเพิ่นก่อนเพิ่นมาช่วยเพิ่นได้แล้วจังสิมาย้อมสีให้เฮือนน้องดาว
อืม
อ่าต้องให้เพิ่นเฮ็ดตัวนั้นแล้วก่อนปันกันเฮ็ดแบ่งเวียกเฮ็ดมันผู้นั้นก็พอผู้นั้น
เขาได้เพิ่นเฮ็ดเฮือนแล้วเนาะบัด
ฮะเพิ่นน้องไม้นะ
แม่นคือได้ยินเสียงปกปกอยู่
ยังบ่แล้วเด้
ยังบ่
ยังอยู่
ฟังเครื่องมาได้
ตังปกปก
ยังว่าเพิ่นสีอันแข็งสีย้อมสีให้ไหม้อยู่ว่ะ
สิยกสิอีก
เพื่อนน้องไม้นะว่าสีมันบ่งาม
เออ
เอาเพิ่นไปแจ้งข่าวดีบ่ได้บอกบ่ชาวบ้าน
หมอได้
ทำได้
ฮะ
จริงๆ
อืมเจ้าว่างามอยู่ว่าใส่สีนี่กะ
ก็คักอยู่คักหมดแล้ว
เนาะ
โอ้
<laughs> งามอยู่สำหรับเฮากับว่าผู้ใหญ่เพิ่นนั่งเชื่อเพิ่นกับ
เพื่อนว่าเพื่อนว่าให้จะได้งามกว่านี้
ผู้ <laughs>
งามแล้ว
เนี่ย
เพื่อนว่าให้จะได้งามกว่านี้อีก
เฮาวัดพากระจาดเฮาก็ยังว่างามเลยติ
คักแล้วรู้ไปรู้มาแล้ว
<laughs> คักแล้วเนาะเดือมามาบได้หั่นกันเนาะ
เออ ดูว่าแล้วขนาดปากกระต่ายให้ก็ยังโอ้ยงามแล้วสัน
นี่ คำใส่ใหม่เลยติ
อืมแต่เธอที่ทาสี
มาเป็นลูก
ทาชีพากตา
<laughs>
คือว่าคือว่า
เพิ่นมาจะ
คือว่า
ได้คักอีก
ให้ ให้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 งามประมาณนี้
แม่น
กระดาษ
งามกว่าอีกเพิ่นว่าเฮ็ดไหมเฮ็ด
ไม่
อ่า
ทีนี้เขาเห็นหลาว
นั่นไป
ใช่
ทีนี้เขาเห็นพยาพีเป็นทงเท้าอยาก
แล้วบ่
อยากไปเป็น
อ่ายังสิยังเฮิงเติบอยู่ดอกเพื่อสิเพื่อสิแล้วเพื่อนน้องไม้กะเพื่อสิเทพื้นเทหยังอีกพอได้ให้น้องนิวคานน้ำกลาง
บัดนี้เพิ่นอันนี้ได้บ่ได้ขึ้นบ่บัดนี้
ใช่
ว่าสิขึ้นพร้อมกัน
จ้อยนี่
เป็น
น้องจ้อยท่านเฮ็ดหัวเฮ็ดหัวแล้วก่อน
ดินลงนี่ผู้พอเอาไปไว้ผู้เสียบนะ
จักหน่อยเทียมถึกพอได้ฮะ เฮ็ดหัวแล้วก่อนของน้องจ้อย <coughs> น้องไม้ก็เอาไปเอามาก็ โยเว้าบ่ได้แล้วเทื่อผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังแล้วพุ่นมาจัก ยังเว้าบ่ได้เนาะ แนวเพิ่น เพิ่นอ่าให้เฮ็ดแนวใดเฮาก็เฮ็ดไปตามผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละ
มันก็โยกคือจะได้เลยบาท ดิ้นได้หรือไม่
ได้ดอกวินวินดอกบัด
ขุดลง
มันบงคักนะ มันแข็งบ่ต้องนั่นดอกต้องเด้งมันนั่นดอกคอยเฮ็ดไป ในนั้น
อะไรอยู่บ่
อืม เออยังหมุงนั่นแหละ เออ
แกเฮ็ด
ถูกมันมันต้องต้องขุดทางหลังเจ้าผู้เจ้าเอาจะเอาแต่ทางนี้เข้าได้ก็บ่ได้ มันมันบ่เป็นวง
ปวดบ่
แม่นมันชวดทางหลังเจ้า แม่นนั่นแหละบางอันได้จากชวด เขาจะเอาแต่ทางเดียวเขาบ่ได้
ห้องน้ำกันเลย
ผู้ใดนั่นคือผู้ใหญ่เพิ่นสั่งให้ขุดนั่น ห้องน้ำเพื่อนเจ้ารถโย พอแล้วเอาบ่เวียงไปอัน เฮ็ดห้องน้ำให้พ่อน้องมาในเด้อโย ไล่ขุดเองนะเจ้า
ดินแห่หลายไปเลย
ฮะ
ดินแห่หลาย
อ่าให้น้องน้ำแล้วเมื่อขุดช่วยพ่อ
เป็นด่านเป็นด่านแล้วได้อยู่
มาอยู่พี่แล้วก็ กับผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดห้องน้ำให้พ่อกับเมื่อขุดช่วยได้อยู่ผู้เนาะ ขุดตอนคืนก็ได้หรอกพ่อน้องมาอยู่เพื่อนผู้ <laughs> จอกจอกอยู่เอิ้นท่านหมอแล้ว <laughs> เออใต้โคมกับท่านหมอเด้อ
เราบ่ได้มาก็คือจะมา
เอ้ามื้อเช้านี่ข่อยคือเห็นรถเขาเจ้าอยู่อยู่
อยู่มาแล้วเขา
อืม
จะมา
อืม เออคำผู้ใหญ่เพิ่นช่วยก็ดีแด้เนาะพ่อน้องหมายเนาะ ในห้องน้ำจ้างบ่ได้แท้ก็จักได้จักสี่ท่อนนี่ก็ พอได้ใช้ผู้เดียว สี่ท่อนก็เคยเฮ็ดอยู่ได้สี่ท่อนห้องน้ำ
มามื้อนี้ไป เรียน เร็ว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  น่าจะปลุก สัตว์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 
ฮะ
เลือด เลือด
ใครอยากกินซอยจุนะเจ้านะ กินบ่
โอ้ย
เนื้อน้อยก็อยากกินซอยจุ
เออน้อยเลยจะกินซอยจุ
เก่งแท้เนื้อน้อยอยากกินซอยจุบาด
พญาตับเขกแล้ว
อืม
บ่ได้กินปวดเทสลอง
กินบ่ลูกเจ้าแต่ละคนนี่กะ
บอกเขาบ่ได้กินดิบนะ
เออ
คั่ว
ว่าอยู่
โอ้เขาไปซื้อเขาเบิ่งตรงโทรศัพท์
เออเบิ่งโทรศัพท์ได้อยากเว้า
เนาะ
เออแต่ว่า กินอะไรนะว่าโหโหดแท้น้องกิน
กินได้
เออ
เขาบ่ได้กินดิบ
ใครเคยเห็นน้องเทมาบางหันเฮ็ด เฮ็ดอันนั้นแล้วคือบ่ได้กินก้อยปลาก็ยัง กินแต่ตัวสุก เจ้านะ <laughs>
คุณลงน้ำบาดเลย หน้าลงสุดเลยคุณลงบาด
หาน้ำจัดการ เปลี่ยนกัน
เฮ็ด
แปลงให้เลย พอขึ้นมาก่อน คอยเฮ็ดคอยเป็นคอยไป
เอาแต่ละเครื่องก่อน
อ่า อ่าคอยไป
เครื่องนึงก่อน
อืม
เอาเครื่องนึงลงประมาณ สิบเซน แล้วจะเอาเครื่องนี้
ดินอ่อนคือบ้านเขาเฮ็ดเขาแห้งเต็กได้เอาท่อมาวางใช่เลยขุดเหยียบท่อลงน้ำ
เนาะยามเขายามเจือดเนาะ
เออ เขาเขาเฮ็ด เขาขุดวงวงมุนนี่นะเขาเอาท่อมาวางน่ะขุดขุดขุดลงท่อก็ยับลงยับลงยับลงแบบบ่ได้ย่อท่อน่ะ
เออ อะไรก็ดี
อ่าอันนี้ดินมันแข็งเขาต้องขุดก่อน
ช้านะ
อ่า
เฮ้ยกูเป็นช้านะ
นะ
เฮ็ดนี่
อ่าอ่าเดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นมุงนั่งคาก่อนเด้อเด้อสิเข้ามาใหม่ อ่าสบายดี อ่า ให้เพิ่นขุดก่อน ให้ไปเบิ่งมุงเพิ่นมุงนั่งคาก่อนได้สิเข้ามาทางนี้ใหม่ อืมพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้พี่น้องเนาะในคลิปนี้ก็ถ้าว่าผิดพลาดการได้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยอะไรเดี๋ยวจะไปเบิ่งเพิ่นมุงนั่งคาก่อนพี่น้องเนาะ น่าจะเข้ามาใหม่พี่น้องเอ้ย อย่างได้ก็อยู่ดีมีแห้งหักแพงคือเก่าคือเดิมเนาะ เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศพี่น้อง ที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปช่อง YouTube ของเราเวียงชัยใจกันด้อยพี่น้องเนาะ ขอบมุกขอบใจหลายๆ คลิปนี้ก็สิร่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วจังไดก็ อ่ะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนไปทางไหนแหละผู้ช่วยบัดนี้ <laughs> อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุทุกคนเนาะ